จากพื้นสู่ผนังทรายล้างอีกหนึ่งวัสดุที่สามารถนำมาใช้ทำผิวผนัง ไม่ว่าจะเป็นพื้นทางเดิน พื้นถนน หรือ landscape ในปัจจุบันมีความนิยมในการเลือกใช้กรวดล้างมาทำผิวเปลือกอาคารมากขึ้นครับ ข้อดีข้อเสียของการใช้วัสดุประเภทนี้ครับ ข้อดีคือ mood tone ของอาคารที่ดุดัน จะให้ผิว texture ที่ดูแปลกตา ผิวสัมผัสเขาจะมีความหยาบ touching ดูเหมือนจะมีความคม แต่ถ้าสัมผัสจริงๆ จะมีความหยาบและนุ่มละมุนอยู่ในตัว
弄得门得了啊，มัน弄得很紧了啊。
อีกหนึ่งข้อดีของผิวทรายล้างคือตอบโจทย์คอนเซปต์กับการออกแบบอาคาร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นอาคารประเภทคาเฟ่หรือบ้านตากอากาศที่อยู่ต่างจังหวัด ข้อเสียของวัสดุทรายล้างนะครับมีการอมความร้อนค่อนข้างสูง เนื่องจากวัสดุหินที่สามารถสะสมความร้อนในช่วงกลางวัน ข้อควรระวังในการเลือกใช้นะครับสีของทรายล้างนะครับจะสามารถ fade และเกิดคราบได้ตามกาลเวลาสภาพอากาศ หรือตามฝุ่นที่มาเกาะกับอาคารนะครับ วิธีการป้องกันจะต้องมีการเคลือบวัสดุผิวทรายล้างให้ดีเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบใส ผสมสี โทนเข้ม โทนเทาเข้ม หากเกิดคราบร่องรอยที่เกิดตามกาลเวลา ดูแลรักษาเพิ่มเติมได้ สามารถมาทาเคลือบทับผิวทรายล้างด้วยวัสดุเคลือบได้อีกนะครับ ส่วนราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อตารางเมตร ไม่รวมงานฉาบนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งวัสดุปิดผิวภายนอก